สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารโรงเรียนค่ะ ก็เป็นเนื้อสับในซอสมะเขือเทศ köttfärssås สปาเกตตี้นะคะ นี่ค่ะ เส้นสปาเกตตี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเนื้อสับ เนื้อสับนะคะ ในซอสมะเขือเทศ köttfärssås เป็นภาษาสวีเดนนะคะ ก็เป็นเนื้อสับในซอสมะเขือเทศค่ะ เราก็เสิร์ฟไปสี่ล็อกค่ะวันนี้ นี่อีกล็อกหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ สี่ล็อกอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็จะมีแต่เด็กที่พ่อแม่ทำงานค่ะ มาก็ประมาณ 120 คน แต่อาจมาจริงไม่ถึงนะคะ ก็เป็นอาหารเที่ยงนะคะ แล้วก็พนักงานมีไม่กี่คนค่ะวันนี้ เพราะเมื่อวานนี้เป็นวันหยุดเนาะ เขาก็หยุดต่ออีกหนึ่งวันกัน วันนี้ก็เลยมีเป็นอาหารเส้นสปาเกตตี้นะคะ ในเนื้อสับ เนื้อสับในซอสมะเขือเทศค่ะ Köttfärssås นะคะ นี่ค่ะ ก็วันนี้ก็ไม่ใช่กุ๊กทำ แต่ว่าก็น่ากินอยู่นะคะ นี่ค่ะ เป็นอาหารเที่ยงวันนี้นะคะ อาหารเที่ยงเสิร์ฟค่ะ มีเด็กนักเรียนไม่ถึง 100 แจ้งมามี 120 ค่ะ แต่จริงๆ มีไม่ถึง 100 หรอกค่ะ นี่นะคะ ก็ตามนี้ค่ะ ตามนี้นะคะ เป็นอาหารเที่ยงวันนี้ค่ะ ง่ายๆ วันนี้ค่ะ เพราะเด็กพ่อแม่ทำงานเนาะ ก็ต้องเอามาฝากเลี้ยงค่ะ แล้วก็จะมีครูพี่เลี้ยงค่ะ มานะคะ ดูใกล้ๆ นิดๆ นะคะ สีสันก็สวยงามค่ะ นี่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ